สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่เยาวราชครับ ตอนแรกคิดว่าจะมาหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกิน แต่ปรากฏว่าเข้าไม่ได้เลยครับ ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนเยอะแยะ เต็มไปหมดเลยครับ ขณะนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆเองครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เมื่อกี้ก็เห็นขบวนรถเนี่ยที่เห็นอยู่นี่ก็คือฝรั่งครับ เหมารถ3ล้อเที่ยว วันนี้ตะลุยเยาวราชเห็นไหมครับ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ เป็นร้อยคันนะครับที่เห็นนะ ต้องบอกว่าโอ้โหคนเยอะจริงๆครับ เดินไปไหนแทบไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามนั้นแน่นหมดครับ นี่ขนาดปลายๆตลาดแล้วนะครับ ผมพยายามเดินเลี่ยงคนเยอะๆออกมาข้างนอกครับ หายใจไม่ออกคนเยอะมากๆ ของกินหาซื้อไม่ได้ครับ เข้าไม่ถึง ทั้งสองฝั่งเลยครับ คนเยอะมากๆเลย นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับ แล้วมีจากสังเกตดูนะมีทุกเชื้อชาติเลย โอ้โหเยอะมากๆ มาหาของกินกัน คนไทยก็มาถ่ายรูปมาเซลฟี่ครับ โอ้ครึกครื้นมากเลยครับเยาวราช ผมไม่เคยมาช่วงเวลากลางคืนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มา คือไปงานที่หัวลำโพงมาครับ เลยแวะมาทางนี้ โอ้โหพอมาเห็น สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆ มาหาของกินนะไม่มีเทศกาลอะไรครับ แต่นักท่องเที่ยวมาหาของกินเยาวราชของกินอร่อยเยอะครับ แล้วบรรยากาศที่นี่คือสีสันของเยาวราชก็คือ อย่างที่เห็นนะครับ ป้ายไฟ ป้ายโฆษณานี่เป็นสีเป็นสันมาก เป็นแหล่งที่สุดยอดนะครับ มีของกินอร่อย แล้วก็สีสันของร้านค้ามีชีวิตชีวามาก บวกกับอาหารการกินที่อร่อยครับ แถวนี้อาหารอร่อยครับ มีหลากหลายด้วย ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยครับ คนเยอะครับ คนเยอะมากๆแล้ว ผมมาเพื่อ จะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวกินครับมาหาก๋วยเตี๋ยวกินแล้วก็ จะเดินทางกลับบ้านครับเป็นทางผ่านโอ้โฮแต่พอมา เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เลยอดที่จะถ่ายคลิป เก็บมาฝากทุกท่านไม่ได้คนเยอะมากๆครับ นึกว่าเทศกาลนึกว่าเป็น มีงานอะไรสักอย่างหนึ่งพอมาดูโอ้โฮ ผู้คนมาถ่ายรูป เอาบรรยากาศมาหาของกิน ร้านอาหารต่างๆก็คนแน่นแบบนี้นะครับแน่นทุกร้านครับและอาหารมีหลากหลาย ดูจากแต่ละร้านนี่น่าจะเป็นร้านของอร่อยด้วยกันทั้งนั้นครับ ผมฝากรถไว้กับพ่อค้าขายน้ำผลไม้ ผมตกใจมากคนเยอะก็เลยถามพ่อค้าเขาว่า เยาวราชเป็นแบบนี้ทุกคืนหรือเปล่า เขาบอกก็เป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นช่วง เสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะมากๆ เยอะแบบนี้ครับ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ พี่เขาบอกว่าดีใจมากเยาวราชกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เมืองไทยกลับมามีสีมีสันเยาวราชคนมาเดินเยอะเหมือนเก่าและดูเหมือนว่าจะเยอะกว่าเก่าด้วยซ้ำ ดูสิครับ ต้องลงมาเดินที่ถนนนะครับ ด้านบนฟุตบาทนี่เดินไม่ได้ครับ คนเยอะจริงๆครับนึกว่าเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่ง นึกว่าเยาวราชมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ครับ เขามาหาเดินของกินครับ เยอะจริงๆครับ คนเยอะ ก็จริงอะแต่บรรยากาศมัน ชวนให้เราได้มาเที่ยวอะครับ มันชวนให้คนต้องมานะดูสิครับโอ้โฮเยอะจริงๆครับ อาหารการกินขายดีมากครับโอ้โฮเรียกว่า ขายกันแทบไม่ทันนะครับ เขามาหาของกินกันนะครับ เยาวราชไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเลยนะครับมีแต่ของกินเนี่ย เขามาเดินหาของกินกันครับโอ้โฮเยอะจริงๆนี่แหละสีสันไชน่าทาวน์เมืองไทยครับ ผมไม่เคยมานะหลายๆคนอาจจะเคยมาที่นี่แต่ผมไม่เคยมาผมเลย รู้สึกตื่นเต้น คนเยอะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางวันน่ะ ผมจะไม่ว่าเลยครับเพราะว่าย่านนี้เป็นย่านธุรกิจใหญ่มากนะครับรถก็ติดของกินอร่อย คนก็จะเยอะมากในช่วงกลางวันครับรถจะติดมากด้วย แต่นี่กลางคืนครับดูเหมือนจะมี กิจกรรมอะไรสักอย่างมีเทศกาลอะไรสักอย่างแต่เขามาหาของกินกันนะครับโอ้โฮ เยอะจริงๆเลยครับ เลยเก็บบรรยากาศแบบนี้มาฝากพี่ๆ คนไหนไม่เคยมาก็เลยเอาบรรยากาศแบบนี้มาให้พี่ๆได้ดูกันครับ ว่ามันคึกคักมากๆครับ เยาวราชยามค่ำคืนสุดยอดจริงๆครับสรุปผมก็ไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวกินครับสงสัยต้องไปหากินแถวๆบ้านครับ สงสัยต้องข้ามไปแถววงเวียนใหญ่ไปหาของกินแถวนั้นครับ โอ้โฮเยอะจริงๆครับ ต้องบอกเลยว่าคึกคักมากๆครับ คลิปนี้เลยเอาบรรยากาศแบบนี้มาฝากทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม